สวัสดีครับ ผมเภสัชกรภานุพงศ์ทีมเภสัชกรจากโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำในส่วนของยาอมใต้ลิ้นนะครับ ซึ่งยานี้เนี่ยจะใช้สำหรับในกรณีท่านมีอาการเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหรือว่าปวดหน้าอกเกิดขึ้นนะครับ โดยจะมีขั้นตอนที่ต้องใช้ดังต่อไปนี้ครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนใช้ยาอมใต้ลิ้น แกะยาอมใต้ลิ้นออกจากแผงบรรจุยา เงยหน้าพร้อมกับนำยาหนึ่งเม็ดมาอมไว้ใต้ลิ้น ปล่อยให้ยาละลายจนหมด โดยห้ามเคี้ยว ห้ามกลืนทั้งเม็ดยา ห้ามบ้วนหรือกลืนน้ำลาย หากอาการของท่านไม่ดีขึ้นหลังจากอมเม็ดแรกไปนะครับ ภายใน ห้า นาทีท่านสามารถอมเม็ดที่สองได้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเม็ดที่สองไม่ดีขึ้นแล้วให้ท่านอมเม็ดที่สามพร้อมกับรีบเดินทางไปโรงพยาบาลทันทีครับ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยา ท่านสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook วิชัยเวชหนองแขมนะครับ หรือว่าสามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามหรือกด Subscribe YouTube Channel ช่องวิชัยเวชหนองแขมกันด้วยนะครับ